สวัสดีครับ วันนี้ทางระบบเทรดโจรสลัดของเรามีเนื้อหาดีๆ มานำเสนอเกี่ยวกับโบรกเกอร์ที่มีชื่อว่า GMI ก่อนอื่นหากคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์โปรดกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดข่าวสารและเนื้อหาดีๆ จากระบบเทรดโจรสลัด GMI Market เป็นโบรกเกอร์ Forex ที่มีความเชี่ยวชาญและบริการลูกค้าด้วยความโปร่งใส บริษัทก่อตั้งขึ้นในปี สองพันเก้า ปีนี้ก็ได้ดำเนินการมา สิบสี่ ปีแล้ว โบรกเกอร์ GMI ยังได้รับใบอนุญาตจาก Vanuatu Financial Service และได้รับการควบคุมจาก เอฟ ซี เอ โบรกเกอร์ GMI มีจุดเด่นที่สำคัญคือ ฟรี swap และค่าธรรมเนียมต่ำมาก และยังมีแพลตฟอร์มการเทรดยอดนิยมคือ MetaTrader โฟร์ ที่ช่วยให้คุณสามารถใช้กลยุทธ์ในการเทรดอย่างไม่จำกัด โบรกเกอร์ GMI ยังมีโปรโมชั่นมากมายที่ให้บริการทั้งลูกค้าเก่าและใหม่ ประเภทของบัญชี GMI มีหลักๆอยู่ สี่ ประเภท บัญชี อี ซี เอ็น เงินฝากขั้นต่ำ หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐ เลเวอเรจสูงสุด หนึ่งต่อห้าร้อย บัญชีเซน ฝากเงินขั้นต่ำ สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ เลเวอเรจสูงสุด หนึ่งต่อหนึ่งพัน บัญชี Standard ฝากเงินขั้นต่ำ ยี่สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ เลเวอเรจสูงสุด หนึ่งต่อสองพัน บัญชี Standard Bonus ฝากเงินขั้นต่ำ ยี่สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ เลเวอเรจสูงสุด หนึ่งต่อสองพัน ส่วนระบบเทรดโจรสลัดของเราแนะนำให้เปิดเป็นบัญชี Standard เพราะท่านจะได้รับสิทธิประโยชน์ในการเข้าห้องเพื่อนเทรดเดอร์ของระบบเทรดโจรสลัด ได้รับโปรแกรมส่งสัญญาณเทรดจากระบบเทรดโจรสลัด และยังมีคลาสเรียนฟรีสำหรับผู้ที่เริ่มต้นเทรดอีกด้วย หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์ติดต่อสอบถามพูดคุยกับพวกเราได้ที่ระบบเทรดโจรสลัด และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโบรกเกอร์ที่มีความนิยมและน่าเชื่อถือที่ทางระบบเทรดโจรสลัดของเราได้หยิบยกมานำเสนอในวันนี้ครับ